โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร หุ้นภัตตาคารปะทะบ้านจัดสรร กลุ่มหุ้นยอดนิยมตลอดกาลกลุ่มหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่เป็นบ้านและคอนโดเพื่อขาย หรือเรียกง่ายๆว่าหุ้นบ้านจัดสรร เพราะนี่คือธุรกิจที่มีบริษัทจดทะเบียนจำนวนมากในตลาด และมีนักลงทุนโดยเฉพาะรายย่อย ซื้อขายหุ้นแต่ละวันจำนวนมาก หุ้นในกลุ่มนี้ไม่ได้เพิ่งจะได้จะได้รับความนิยม แต่เป็นหุ้นที่มีความคึกคักมานานหลายสิบปีแล้ว มีแค่บางช่วงสั้นๆ ที่หุ้นซบเซาลง เช่น ในภาวะที่เศรษฐกิจเกิดวิกฤตขึ้นเท่านั้นที่ทำให้หุ้นเหงา คุณลักษณะของหุ้นบ้านจัดสรรนั้นมีความแตกต่างจากกลุ่มอื่นพอสมควร จนทำให้วิธีการคิดวิเคราะห์นั้นควรจะแตกต่างจากกลุ่มอื่นค่อนข้างมาก หุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนั้นยังไม่ได้ร้อนแรงเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่ามีบริษัทจดทะเบียนในตลาดไม่มากเท่า และหลายบริษัทก็ยังทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยนั้น ก็คือธุรกิจภัตตาคารขายอาหาร อย่างไรก็ตาม นับวันผมเชื่อว่าจะมีธุรกิจแบบนี้เข้าจดทะเบียนเพิ่มขึ้น และบริษัทเหล่านั้นก็จะเน้นที่การทำภัตตาคารมาก เป็นเพียวเพลย์ คือพูดได้ว่าเป็นหุ้นขายอาหารแบบภัตตาคาร หรือขายอาหารพร้อมรับประทานเป็นหลัก และเมื่อถึงวันนั้น ผมเชื่อว่าหุ้นภัตตาคารจะเป็นหุ้นที่ได้รับความนิยมมากขึ้น ดังนั้นเราก็ควรจะมาทำความเข้าใจกับธุรกิจนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันมีอะไรน่าสนใจ และก็มีความแตกต่างจากหุ้นกิจการอื่นๆพอสมควร ผมจัดผมจับเอาหุ้นบ้านจัดสรรมาพูดกับหุ้นภัตตาคารในบทเดียวกันนั้น เป็นเพราะผมคิดว่าหุ้นสองกลุ่มนี้แม้จะดูเหมือนว่าไม่มีอะไรใกล้เคียงกัน แต่กลับมีความเหมือนกันในหลายๆเรื่อง เช่นเดียวกับที่มีความแตกต่างกันในหลายๆเรื่อง และถ้าเราเข้าใจก็จะทำให้เราวิเคราะห์หุ้นทั้งสองกลุ่มได้ดีขึ้น ความเหมือนกันธุรกิจสองกลุ่มก็คือ ตลาดของธุรกิจมีขนาดใหญ่มาก คิดเป็นแสนๆล้านบาทต่อปี แต่ในขณะเดียวกันมีผู้เล่นหรือผู้ขายหรือให้บริการจำนวนมาก โดยที่ไม่มีบริษัทไหนที่จะโดมิเนตหรือครอบงำธุรกิจได้เลย พูดง่ายๆ แม้แต่บริษัทที่ใหญ่ที่สุดก็มีส่วนแบ่งทางการตลาดน้อยมาก ดังนั้นจึงพูดได้ว่าเป็นตลาดที่มีการแข่งขันกันอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครกำหนดหรือควบคุมตลาดได้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เหตุผลก็คือข้อแรก ความต้องการของผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนั้นมีความหลายหลากมาก ในเรื่องของบ้านก็เป็นเรื่องของทำเลที่ไม่มีบริษัทไหนสามารถยึดกุมได้ ส่วนในเรื่องของอาหารนั้น คนกินก็ต้องการอาหารที่มีรสชาติแตกต่างกันมากมายตลอดทั้งสัปดาห์ เดือนและปี ความสามารถที่จะสนองความต้องการทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ ข้อที่สองก็คือ การเข้ามาของบริษัทหรือกิจการใหม่ๆนั้น เกิดขึ้นได้เสมอ และทำได้ไม่ยาก บริษัทเหล่านั้นสามารถที่จะแข่งขันและอยู่ได้ถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม แม้ว่าจะเป็นกิจการขนาดเล็ก ดังนั้นทั้งสองธุรกิจนี้จึงเป็นธุรกิจที่ใครเก่ง มียี่ห้อ และอาจจะมีต้นทุนที่ถูกกว่า ก็จะเติบโต ใครไม่เก่งก็ค่อยๆถดถอยลง ความเหมือนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือของสองธุรกิจนี้ก็คือ แม้ว่าจะเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันอย่างสมบูรณ์ แต่ก็เป็นธุรกิจที่มีกำไรดี นั่นก็คือกำไรก่อนต้นทุนค่าโสหุ้ยค่อนข้างจะสูง ดังนั้นถ้าบริษัทสามารถขายสินค้าได้สูงพอ เมื่อหักต้นทุนสินค้าค่าโสหุ้ยต่างๆแล้ว บริษัทก็มักจะสามารถทำกำไรต่อยอดขายได้ค่อนข้างสูง เหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็คือ ลูกค้าที่ซื้อบ้านหรือลูกค้าที่เข้ามากินอาหารในภัตตาคารนั้น ไม่ได้เข้ามาเพราะเรื่องของราคาเพียงอย่างเดียว คุณภาพก็เป็นสิ่งสำคัญพอๆกัน ดังนั้นบริษัทสามารถตั้งราคาที่ทำให้มีกำไรที่ดีได้ และนี่ทำให้บริษัทที่มียอดขายที่ดี สามารถทำกำไรได้สูง โดยไม่ถูกแย่งชิงลูกค้า เหมือนธุรกิจโภคภัณฑ์ที่การแข่งขันขึ้นอยู่กับราคาเป็นหลัก ข้อดีของสองธุรกิจที่คล้ายกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ การขยายตัวหรือเพิ่มยอดขายนั้น ต้องการเงินลงทุนโดยเฉพาะทุนในส่วนของผู้ถือหุ้นไม่มากนัก ในส่วนของภัตตาคารนั้น บริษัทแทบจะไม่ต้องใช้ทุนอะไรเลย เนื่องจากมักจะใช้วิธีการเช่าร้าน และขายก็เป็นเงินสด ในขณะที่การซื้อวัตถุดิบมักเป็นเงินเชื่อ แต่ในส่วนของการสร้างบ้านขายนั้น อาจจะคิดว่าบริษัทต้องลงทุนสร้างบ้านให้เสร็จก่อนที่จะขายได้เงินมา อย่างไรก็ตาม บริษัทบ้านจัดสรรนั้น สามารถที่จะกู้เงินจากสถาบันการเงินมาซื้อที่ และสร้างบ้านได้ค่อนข้างมาก ดังนั้นเงินทุนในส่วนของเจ้าของที่จะต้องใช้จริงๆจึงไม่มากนัก เมื่อเทียบกับยอดขาย หรือเทียบกับกำไรที่จะได้ สรุปก็คือ นี่ไม่ใช่ธุรกิจที่เป็น Capital Intensive หรือต้องลงทุนสูง ดังนั้นจึงเป็นธุรกิจที่ดี มาถึงเรื่องความแตกต่างของสองธุรกิจนี้ ผมพบว่าธุรกิจภัตตาคารดูเหมือนว่าจะดีกว่าพอสมควร โดยมีประเด็นสำคัญก็คือ ธุรกิจภัตตาคารนั้นมีความสม่ำเสมอของผลประกอบการสูงกว่าธุรกิจบ้านจัดสรรมาก เหตุผลข้อแรก ก็คือธุรกิจภัตตาคารนั้นมีจำนวนลูกค้ามากกว่ามาก บางแห่งอาจจะมีลูกค้าเป็นล้านๆราย ในขณะที่ลูกค้าของบริษัทบ้านจัดสรรนั้น แต่ละปีอาจจะมีแค่หลักพันหรือหมื่นรายเท่านั้น นอกจากนี้ การที่ลูกค้าภัตตาคารส่วนใหญ่แล้ว เป็นที่ผู้ซื้อซ้ำ หรือเป็นลูกค้าประจำ นี่จะทำให้รายได้ของกิจการมีความสม่ำเสมอ ในขณะที่ลูกค้าบ้านจัดสรรนั้น ส่วนใหญ่แล้วเป็นลูกค้าใหม่ ดังนั้นบริษัทจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกปี นี่ทำให้ผลประกอบการอาจจะไม่แน่นอน เนื่องจากสินค้าในปีใหม่อาจจะไม่โดนใจลูกค้าใหม่ และข้อสุดท้ายก็คือ อาหารภัตตาคารนั้นมีราคาต่ำกว่าบ้านมาก อาหารเป็นสิ่งที่เลื่อนการบริโภคไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย ยอดขายของภัตตาคารจะถูกกระทบน้อยกว่าบ้านจัดสรรมาก ความแตกต่างที่ทำให้ภัตตาคารน่าจะเป็นธุรกิจที่ดีกว่าบ้านจัดสรรอีกข้อหนึ่งก็คือ ภัตตาคารนั้นมียี่ห้อ หรือมีรสชาติอาหาร และบริการที่ทำให้ลูกค้าติดได้มากกว่าบ้านจัดสรร ที่ลูกค้าอาจจะได้ให้คุณค่าของยี่ห้อน้อยกว่ามาก มองในแง่นี้ ภัตตาคารสามารถสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืน หรือ Durable Competitive Advantage ได้ง่ายกว่า ในขณะที่ธุรกิจบ้านจัดสรรนั้นทำได้ยาก ความแตกต่างที่สำคัญข้อสุดท้ายที่ทำที่ทำให้ธุรกิจภัตตาคารน่าสนใจ และทำให้มีคุณค่ากว่าธุรกิจบ้านจัดสรรก็คือ การเจริญเติบโตของอุตสาหกรรม เหตุผลที่การซื้อ อาหารเป็นธุรกิจที่โตเร็วกว่านั้น เป็นเพราะรายได้ของคนไทยนั้นเพิ่มขึ้น ในขณะที่ครอบครัวมีขนาดเล็กลง นั่นทำให้คนยอมจ่ายเงินกินอาหารภัตตาคารที่อร่อยกว่า และมีต้นทุนเมื่อเทียบกับการทำอาหารกินเองที่บ้านนั้นแคบลง แต่ในกรณีของบ้านจัดสรรนั้น อุตสาหกรรมน่าจะโตช้าลงไปเรื่อยๆ เหตุผลเป็นเพราะคนไทยนั้นมีอัตราการเกิดน้อยลงมาก และจะเริ่มเป็นสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นความต้องการบ้านจะค่อยๆลดลงในเวลาไม่นานนัก ข้อสรุปของผมก็คือ ธุรกิจภัตตาคารนั้น โดยพื้นฐานแล้วเป็นธุรกิจที่ดีกว่าธุรกิจบ้านจัดสรร ถ้าบริษัทประสบความสำเร็จ เหตุผลก็คือ มันเป็นธุรกิจที่สามารถทำกำไรได้ดีพอๆกัน แต่มีความสม่ำเสมอกว่ามาก และมีโอกาสที่จะเติบโตตามอุตสาหกรรมได้มากกว่า ว่าที่จริง หุ้นภัตตาคารในสหรัฐหลายตัว เช่น หุ้นแมคโดนัลด์นั้น เป็นหุ้นประเภทซูเปอร์สต็อกที่มีมูลค่าสูงมาก ในตลาดหุ้นไทย ผมคิดว่าเพิ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของหุ้นภัตตาคารที่จะเติบโต อย่างไรก็ตาม การลงทุนในหุ้นภัตตาคารนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงราคาของหุ้นด้วย เพราะถึงแม้ว่ากิจการภัตตาคารในระยะยาวอาจจะดี แต่ค่า พี อี ก็สูงกว่าหุ้นในกลุ่มบ้านจัดสรร ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าหุ้นในกลุ่มไหนน่าลงทุนกว่า เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ หุ้นภัตตาคารของไทยอาจจะไม่สามารถเติบโตกลายเป็นหุ้นซูเปอร์สต็อกได้ เมื่อคำนึงถึงว่าบริษัทที่เป็นอินเตอร์แบรนด์อย่าง แมคโดนัลด์ หรือ เค เอฟ ซี ต่างก็ดำเนินงานในประเทศไทยมาช้านานแล้ว การเอาชนะภัตตาคารเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร